โอเคครับสวัสดีครับทุกคน ในคลิปนี้เงินยังไม่ได้บดแต่อย่างใด หรือว่าอะไรทั้งนั้นแหละ แค่แวะไปเล่น minecraft มานานหน่อย ไม่หน่อยละมั้ง คลิปล่าสุดลงเมื่อไหร่วะเนี่ย หนึ่งเดือนที่แล้ว โอเค แค่นั้นแหละ ไปเล่น minecraft มาครับทุกคน แล้วก็คลิปแทบไม่ได้อัพลงในช่องเลย เนี่ย แล้วก็ Roblox ที่เล่นล่าสุดก็คือสองเดือนที่แล้วนะครับผม แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยหลังจากไปเล่น minecraft โอเค ก็ถ้าคลิปนี้ลงก็จะมี minecraft ลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ โอเค ฟังเพลงก่อน ฮ่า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 คนดูไม่ได้ยินเพลงที่ผมฟังหรอก ฮะแล้วจะพูดเพื่ออะไร ก็ได้แหละ คือที่ผมไม่ได้เล่นสักทีเนี่ย Roblox เนี่ย คือผมแค่เบื่อไม่ใช่อะไรหรอก คือผมเล่นเยอะเกินไง คือผมเล่นมาประมาณสามปีอะแล้วก็เล่นแบบแนวเนี้ย แม่งเล่นไม่โหดสักทีวะ แบบไอ้นี่ก็ไม่อัปเดตเนี่ย ออตตาเนี่ย คือแบบทำไมไม่อัปเดตไม่รู้ นั่นแหละ แล้วก็ Blox Fruits ใช่ไหม เหมือนเคยพูดไปแล้วนะ Blox Blox Fruits เนี่ย เฮ้ย Blox Fruits โคตรรันอ่ะ โอ้โห ก็เล่นห้าแสนอ่ะ คนรุ่นใหญ่ แบบดีแบบดีเนี่ย เดี๋ยวผมกลับไปทำนะ เซอร์วีสองร้อยโล มันเท่าไหร่วะ ชิวๆวะเนี่ยสองร้อยโล ดูดิ ว้าวเพลงเสียงดังมาปิดก่อน สองร้อย Robux เกเนี่ย ช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยเติมแล้วกัน นั่นแหละ ส่วนแบบ Skibidi Dop Dop เยอะๆก็ไม่ได้เล่นเท่าไหร่วะ เหมือนมีช่วงหนึ่งไปบ้าเล่นอยู่ นี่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 สี่เดือนนี่แล้ว เอาจริงๆแม่แม่งโคตรดีนะ แต่กินเวลาชีวิตไปหน่อย เลยเลิกเล่น ไม่ได้เลิกหรอก ก็แค่ไม่เล่นเฉยๆ เอาคนเล่นเท่าไหร่วะ สามหมื่นโห มันอัปเดตบ่อยนะ แบบเนี้ย ดี โอเค แล้วก็กลับมาที่ Blox Fruits น้องรักผม แต่ไม่ใช่น้องน้องรักอันดับหนึ่ง นี่ น้องรักอันดับหนึ่งกำลังจะตายแล้วกำลังกำลังจะระเบิดแล้ว ดูจากคนเล่นคนเล่นสามวัน ไม่อัปเดตสักทีออตาทำไมนายไม่อัปเดตอะพวกไหนไปดูในดิสมันดิ อยู่ไหนวะเอ่อเอ่ออันนี้ อ่ะ อัปเดตเมื่อประกาศเมื่อล่าสุดนะ ก็คือสิบหกสิงหา แล้วก็เมื่อวานนี้ สิบหกนั่นแหละ ก็สิบหกวันนี้สิบเจ็ดที่ผมอัด อ่ะ ฟุตมันบอกว่าอะไรผมก็พอไปอ่านมาแล้วแหละวันหนึ่งขอแห้งของเนาะ หยิบน้ำโคกก่อน เออ ผมรู้สึกว่าพูดมากเกินไปแล้ว อ่ะ นี่นะครับ อันนี้คือ อัปเดต ล่าสุดนะมั้ง น่าจะอันนี้ เมื่อเท่าไหร่ นี่สิบแปดเดือนมิถุนาแล้วก็ เดือนกรกฎาไหนอะเอ้ย อ๋อ นี่สองกรกฎา สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสี่ดิพูดผิด ไอ้ฟุตเยเกอร์มันก็บอกว่า big big อะไรเนี่ย big big ซูเฮียอะไรเนี่ย กูยิ่งโง่ๆอยู่ แปลดิ เอา ข่าวใหญ่เมื่อ มันอ่านว่าเฮียอะไรเนี่ย big news ซู เออ ก็นั่นแหละ มันจะ big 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 เฮียอะไรนักหนาไม่รู้ ไอ้ฟุตอะ ก็ประมาณนั้น มันก็ประกาศ แล้วก็ เนวี่ก็บอกว่า เออ for next update บอกว่า เออ เราจะเลื่อนอัปเดตไปก่อนนะครับ ทุกคน เอาตอนนี้มันแบบ เราต้องไปปรับนู่นปรับนี่ สปุตสปิดเคียอะไรไม่รู้ ก็เลื่อนไป แล้วก็ไอ้นี่เลย เนี่ย ตัวดีเลย ไอ้ฟุตเยเกอร์เนี่ย แล้วก็ big announcement big announcement soon เนี่ยนะ big announcement soon เนี่ย มึงจะ big announcement ทำไมวะ มึงพิมพ์ตั้งสามรอบ อ่ะ เดี๋ยวแปลให้อ่ะ บอกว่าประกาศครั้งใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้ มันจะมีอัปเดตแบบใหญ่เบิ้มอ่ะ ไอ้ฟุตมันบอกว่างั้น มาดาโอก็มา spoil อะไรสักอย่าง นี่ อะไรไม่รู้ แล้วก็ไอ้ฟุตก็บอกว่า เนี่ย อัปเดต big announcement เอาอีกแล้วรอบสองรอบสามแล้วมึงเนี่ย นั่นแหละ มันก็บอกว่า โอ้เดี๋ยว อัปเดตใหม่จะมาเร็วๆนี้นะครับ สุดหล่อ เออ ก็ ประมาณนั้นแหละ ประมาณ หนึ่งสัปดาห์นะครับ หนึ่งสัปดาห์เดี๋ยวมาเลย ก็ประมาณนั้นแหละ มันก็พูดไว้แล้ว เนี่ย ของนั้นน่ะ แล้ววันที่ห้าสิงหา มันก็ อัปเดต in เอ่อเอ่อ for day เฮียอะไรของมันไม่รู้ แล้วก็ big announcement อีกแล้วเนี่ย เว้ยหลายรอบแล้วมึงเนี่ย เนี่ยอัปเดตอีกไม่กี่วันประกาศครั้งใหญ่หลังจากนี้ เนี่ย ดูมันนะ เนี่ยวันที่ห้าใช่ไหม ดูมันทำตัว อ่ะ พอผ่านมา นี่ ถึงวันเนี้ย ถึงวันที่สิบเจ็ดอ่ะแล้วมันก็มาประกาศเนี่ยอ่ะล่าสุดเลยแล้วเนี่ย ประมาณเมื่อวานนี้แปดโมง ว่า อัปเดตสุดสัปดาห์นี้แหละข่าวใหญ่กำลังจะมา นี่นี่ฉันสัญญามันบอกมัน แบบ มาแน่มาแน่ครับครั้งเนี้ย อัปเดตได้แน่ๆ สุดสัปดาห์ผมคอยดูจะบิดอีกหรือเปล่า บิดมาสามสี่รอบแล้วเนี่ย อีนี่แม่งโลกบิดขึ้นสมอง มันมีอยู่จริง กูเริ่มไม่เชื่อมึงไงฟุต มันมีอยู่จริงอะไรเนี่ยมึงมาดูเนี่ย <coughs> เนี่ย เนี่ยมีอยู่จริงไหมเนี่ยคนเล่นสามพันเนี่ยมึงจะทำยังไงเนี่ย เออ เข้าไปก็ไม่มีอะไรให้ทำนะผมเข้าไปแล้ว ผมว่าจะเข้าไปทำคลิปเลยแหละคือแบบ ไม่รู้อ่ะไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะไอ้นี่ก็แม่งขยันบิดจังเลยเนี่ยโลกบิดหรืออะไรเนี่ย นะ คนนี้นะครับถ้าเขา ถ้าอีกหนึ่งสัปดาห์เขา big announcement อีกก็นั่นแหละ กูไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ว รอเว้งโคตรนานอ่ะ รอเป็นเดือนอ่ะไม่อัปเดตสักทีอ่ะ นี่มึงดูแมปรุ่นใหญ่ เขาเล่นแสนเก้า ดู ดูครับ ดูนะครับ เชี่ยมีแต่บอท <laughs> โอ้ย มีแต่บอทมีแต่โปรเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โห บุบบับสัมเพเต็มระบบจัดโอ้โห แต่ละเซิร์ฟ นี่ขนาดกันแล้วนะครับซีนอนนี่เขาทำมาดีจริงๆขนาดสดับ X ไปทำกับ Roblox แล้วมึงยังโดนอะแต่ไม่เป็นไร นี่ รุ่นใหญ่เขาโดนมานานแล้ว เขาเรียกอะไร นี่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 แบบนี้ Blox Fruits Blox Fruits อยู่ล่างสุดเลยแทบไม่ได้เข้าห้าแสนนะ อ่ะอันนี้รุ่นใหญ่ของจริงนะ เนี่ยอยากไปเล่นว่ะเดี๋ยวไปเติม งั้นแหละ ส่วนแบบนี้นะรออัปเดตเดี๋ยวผมมาทำคลิป แบบนี้ขี้เกียจเล่นเอาไว้ก่อนส่วนแบบนี้ก็ เดี๋ยวไปทำคลิปแล้วกันเพราะว่าชอบเล่นอยู่ แต่ช่วงนี้ไม่ได้เล่น แล้วก็อันนี้ไม่ได้เล่นอยู่แล้ว อันนี้ก็เหมือน ที่เหลือมีอะไรมา อีแบบโลกบิดอันนี้นี่ก็ใช่นะเนี่ยอีแบบเพี้ยนี่ เจ๊งแล้วเหรอวะ แม่งหลอกกู โอเคครับ ก็ตามนั้นแหละ ส่วนแบบนี้นะ เห็นมีคนเอ่อชวนเล่นอยู่ มีคนทักมาชวนอยู่ มันเพิ่งอัปเดตอนิเมะโวก็ขี้เกียจเล่นเหมือนเดิม อาจจะไม่ได้ทำเลยอันนี้ไอไอไอเนี้ยนะ แล้วก็มีคนทักเฟซมาถามว่า <laughs> ตอนตอนไหนตอนไหนจะลงคลิปไปครับครับ เออเดี๋ยวลงนะครับ หลังจากคลิปนี้ลงหรือว่าอาจจะลงก่อนนะครับทำนานจริง ๆ ครับ ขอโทษด้วย นั่นแหละก็ประมาณนั้น ใครมี map อะไรแนะนำหรือเกมหรือ อยากให้ผมมาบ่นอะไรก็ก็บอกแล้วกัน ก็ประมาณนั้น ตอนนี้ผมไม่รู้จะเล่นแบบอะไรแล้วครับ แบบเฮียอะไรเนี่ยว้าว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 เออเราจะเล่นแบบอะไรกันดีเนี่ย คืออยู่ดีๆเนี่ย ผมมาเปิดหน้า Roblox แล้วก็นั่งคิดว่า ผมจะเล่น map อะไรดี แต่ผมก็ไม่รู้ ผมก็ไปเปิด โอ บี เอส มาอัดด้วย เพราะกูจะบ่นว่าไอ้ฟุตมันบิดผม ใครเป็นแบบ เอฟ ซี ตัวน้อยออสตาก็อาการน่าจะเหมือน เหมือนผมที่แหละไอ้เหี้ยฟุตแม่งโรคบิดกำเริบอะบิดไปสี่รอบอะแล้วก็ไม่รู้จะเล่นอะไรละจริงๆ แนะนำมาได้นะ เกมอื่นก็ได้นะ แต่แต่ไม่เอาเกมผีนะ โอเคครับ ประมาณนั้นแหละ โอเค ก็กูจะไปเล่น map อะไรดีวะเนี่ยวันเนี้ยเฮ้ยคุณไปนอนดีไหมนอนก็ไม่หลับ เกมก็ไม่มีอะไรให้เล่น มีแต่ Minecraft กับ Roblox โอ้โหเออ เอ้ย King Legacy เหรอ ไม่ได้เล่นโคตรนาน แล้วก็ไม่ได้เล่นรหัสนี้ด้วย ไปละ ไม่ ไม่มีอะไร